สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็มาพบกับชราภาพกันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้เราก็จะมาพยากรณ์และก็ดูทิศทางของพายุไซโคลนนั่นเองครับประจำวันที่ 8 พฤษภาคม 2565 ในช่วงเวลา 6 นาฬิกานั่นเองครับสำหรับพายุดีเปรสชั่นบริเวณอ่าวเบงกอลตอนกลางมีจุดศูนย์กลางอยู่ที่ละติจูด 11.0 องศาเหนือ ลองจิจูด 90.0 องศาตะวันออกได้เคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือด้วยความเร็วประมาณ 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงความเร็วลมสูงสุดใกล้จุดศูนย์กลางก็ประมาณ 55 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแนวโน้มจะทวีกำลังแรงเป็นพายุไซโคลนในวันนี้มาเคลื่อนปกคลุมอ่าวเบงกอลตอนบนในวันที่ 9-10 พฤษภาคม 2565 นี้นะครับผมก่อนจะไปฟังรายละเอียดต่างๆก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเราก็มาดูกันที่พายุนี้ไม่ส่งผลกระทบโดยตรงกับประเทศไทยแต่จะทำให้ลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมประเทศไทยมีกำลังค่อนข้างแรงทำให้ประเทศไทยมีฝนตกต่อเนื่องและมีฝนตกหนักบางแห่งนั่นเองโดยเฉพาะมาที่ภาคใต้จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพร สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราช พัทลุงสงขลาปัตตานียะลาระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลนั่นเองครับจึงขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้นั่นเองครับสำหรับภาคอื่นๆก็ไปดูกันเลยนะครับว่ามีฝนมากน้อยอย่างไรนั่นเองครับมาที่ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกกรุงเทพมหานครและปริมณฑลก็จะมีฝนเพิ่มขึ้นในระยะนี้เช่นเดียวกันนะครับผมอย่างไรก็พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ทางภาคใต้ก็โปรดระมัดระวังจากภัยธรรมชาติจากน้ำท่วมฝนตกหนักกันด้วยนะครับสำหรับเกษตรกรก็ยังไงช่วงนี้ก็ต้องงดกรีดยางกันไปก่อนนั่นเองครับผมนี่ก็คือการเตือนภัยจากพายุดีเปรสชั่นที่จะทวี กำลังแรงขึ้นเป็นพายุไซโคลนและก็ประเทศไทยก็จะได้รับผลกระทบอาจจะไม่โดยตรงแต่จะผลกระทบทางอ้อมนั่นเองครับผม คืบหน้าจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราก็เอามาบอกข่าวเล่าข่าวให้แก่พ่อแม่พี่น้องกันได้รับรู้รับทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ชอบคลิปนี้และมีประโยชน์แก่พ่อแม่พี่น้องก็ช่วยกดและก็ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับผู้ที่ยังไม่รู้ไม่ทราบได้รับรู้รับทราบในครั้งนี้ด้วยนะครับ